เอาทุกคนพร้อมกันไหม ถ้าพร้อมแล้ว พวกเราไปคว้าแชมป์วันพีซการ์ดเกมกันเลย
One Piece Card Game Presented by Halouis Home.
นี่นะครับผม เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ เริ่มปล่อยแถวให้ไปรับบัตรคิวนะครับ มากันแต่เช้าเลยนะครับผม เนี่ยครับผม ปล่อยรับบัตรคิวนะครับผม เวลา แปดนาฬิกานะครับ คนเยอะมากนะครับผม นะครับผม ลงทะเบียนนะครับ นี่ครับ บูธของเรานะครับ สองวันเรามีขายของนะครับ ว่าอยากได้อะไรก็มาหาซื้อได้เลยนะฮะ นะฮะ ครบทุกอย่างครับผม นี่นะครับผม คอสเพลย์ที่เราเอามานำเสนอนะครับผม อ่า นี่ครับ น่ารักไหมฮะ นะครับ จุดแรกของรางวัลนะครับ กิจกรรมวันนี้คือเยอะมากๆนะครับผม อันนี้ครับ เป็นเกมเอาค้อนทุบนะครับผม ผู้ชายต้องได้มากกว่า สี่ร้อยแปดสิบ ผู้หญิงต้องได้มากกว่า สี่ร้อย แล้วถ้าทำได้ได้เลยครับ
ถ้าทำได้ใช่ไหมคะ เราจะจะสแตมป์เป็นหน้าของโออิชิอะค่ะพี่ตัวนี้ใช่ค่ะ
แต้มนี้ อ่า ครับผม
แต่มีสิทธิ์เล่นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
ก็คือทุบได้ทีเดียวนะครับผม น้องๆก็มาเลยครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ จัดเต็มครับ โชว์หน่อยครับ สตาฟครับ ทุบโชว์หน่อยครับ เฮ้ย วอร์มเวอร์ อย่างนี้เดี๋ยวหลุดไปข้างหลัง เอาโชว์หน่อยแล้วเป็นผู้ชาย สี่ร้อยแปดสิบ อัพ ดูนะครับ
กลางแรงๆเลยค่ะ
เร็ว เท่าไหร่ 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 เอ้ย โอเคครับ ปั๊ม ปั๊มหน้าผากมันเลยครับ เอางาม ผู้การ ผู้การครับผม ตอนนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ เห็นด้านหน้าฮอลไหมครับ อย่าลืมน้องๆนะครับ นี่ไม่เกี่ยวกับงานแข่งนะครับ สามารถไปลงทะเบียนเข้างานนะครับ ผมลืมแจ้งนะครับ กิจกรรมภายในงานตรงนี้นะครับ เยอะมากๆนะครับ กิจกรรมเยอะมากๆนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนหน้างานนะครับ ตามซุ้มแต่ละซุ้มเนี่ยครับ จะมีกิจกรรมไม่เหมือนกันนะครับ ให้น้องไปร่วมนะครับ เมื่อกี้ผมแอบไปเล่นมา เป็นคอนทุบ ถ้าตีได้เกินพลังที่เขาแจ้งไว้นี่เราได้สแตมป์นะครับ แล้วรวมสแตมป์สติ๊กเกอร์แต่ละบูธนะครับ เพื่อไปแลกรับของฟรี ย้ำอีกครั้งนะครับฟรีนะครับผมอ่าสำหรับน้องๆที่มาแข่งขันนะครับที่ลงทะเบียนออนไลน์แล้วหรือรับบัตรคิวแล้วนะครับตอนนี้ไปยืนยันตัวตนนะครับว่าเราอยู่ในงานจริงๆครับข้างในหอได้แล้วครับณเวลานี้นะครับผม นะครับอย่าเลย สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงเขาจะตัดสิทธิ์ชื่อออกนะครับผมเพราะว่าเราจะแข่งกันตอนเที่ยงแล้วนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว อย่ารอช้านะครับ มารายงานตัวก่อนเลยนะครับผม สำหรับท่านที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แต่ลืมเขียนว่า leader เราเล่นสีอะไรรบกวนเข้าไปเขียนหน่อยนะครับ นะครับวันนี้ไม่มี lead deck ก็จริงนะครับเพราะว่าเรามีเพื่อนๆผู้เล่นใหม่มาลงเพียบเลยนะครับแต่ leader ต้องเขียนครับรบกวนไปเขียน leader ด้วยนะครับผมไม่งั้นไปตอนหลังเรามันจะวุ่นวายนะครับ บูธนั้นครับมีขายโออิชินะครับเครื่องดื่มโออิชินะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับผมอ่าหิวน้ำเมาแล้วหิวน้ำนะครับออกมาซื้อได้นะครับมีรสโกมุกโกมุกด้วยนะกินแล้วยืดได้นะครับแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าอะไรยืดได้นะ <laughs> แขนแหละ ฝั่งโน้นครับบูธต่อไปเห็นไหมครับแค่ไปลงทะเบียนนะครับตอบแบบสอบถามนะครับผม ได้รับด้งทองฟรี จริงครับผมผมแอบไปอ่านมาแล้วเดี๋ยวผมต้องถอดเสื้อสตาฟแล้วไปตอบนะครับ แล้วก็บูธนี้ครับเป็นบูธของทางเด็กนะครับผม มีเสื้อผ้าลิขสิทธิ์สวยมากนะครับผมแอบดูช็อปเปอร์อยู่นะครับ มาซื้อกันได้นะครับจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผม มีอิชิบังฟูจิด้วยนะครับผมสุ่มจับใช่ไหมเริ่มเปิดรู้สึกตอนนี้เริ่มจะขายนะครับผม อ่า ใครมือดีอย่าพลาดนะครับไปจับนะครับผมจับได้โซโลมาตัวหนึ่งแล้ว <laughs> แต่รู้สึก A จะเป็นไคโดนะครับผม นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับเรียกอะไรดีนะจูน คือชื่อเสียงเขามาก่อนตัวเขาอีกตอนแรกผมไม่เคยเจอหน้าเขานะครับไปเจอครั้งแรกก็คืองานเปิดตัววันพีนะครับผมมันไม่มีอะไรหรอกอยากทำคอนเทนต์คือเห็นคนถามเยอะมาก
ครับ ครับ
ขอวันนี้ขอกวนประสาทพี่เขาหน่อยนะครับน้าเขาหน่อยครับ
อ่าฮะ
คนส่วนใหญ่เขาถามคำถามเขาชอบสัมภาษณ์ถามว่าอะไรครับ
ก็อยากถามแล้วก็ถามกินข้าวกับอะไร วันนี้ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันหรือยัง
สุดแล้วผมโดนเล่นใช่ไหมเนี่ย
เอออย่างนี้ไหมอย่างนี้มั้ง
<laughs> วันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไร
ฮะ มาเดินเล่น มาเดินเล่นนะเดินเดินเดินแถวเนี้ยมางานโออิชิเขาเขาให้มาก็มา
จะเล่นเขาโดนเขาเล่นมา
เออ งานการ์ดเกิดอะไรเนี่ยการ์ดเราอะตัวดีให้เราเนี่ยเออ เอาไปไหนแล้วเดี๋ยวที่มาคุยคุยจบก่อนจะไปไหน
เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วครับเล่นผิดรุ่นครับเจอรุ่นใหญ่เล่นกลับนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้คือไม่ลงนะถ้าถ้า
เออ จะไปไหนจะไปไหน ฝากติดตามการ์ดด้วยนะฮะ One Piece Card Game นี่สุดยอดมากๆไปหาซื้อหากันไว้
ขอบ กลายกลายเป็นเขาโฆษณาให้ผมครับ
ไม่ซื้อถือว่าผิด
อ่าเขามาติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับนะจูนพูดหมดแล้วผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
โอ้ไปดีกว่าวะอายเขาว่ะ
ต้องขอกล่าวคำต้อนรับสำหรับนักแข่งการ์ดเกมทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เรามาแข่งขัน เล่นให้สนุกลุกนั่งให้สบายอย่างที่พี่จูนเคยว่าไว้นะครับการแข่งขันหรือกีฬามีแพ้มีชนะเพราะฉะนั้นเราถือว่าวันนี้ทำให้เต็มที่แล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์แห่งความสุขกลับบ้านไปพร้อมๆกันครับ
นี่นะครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับพี่จุนนะครับ ไหนๆพี่จุนมาแล้วมังกี้ดีลูฟี่ก็อยู่ด้านบนเวทีแล้ว อยากให้พี่จุนครับเป็นคนเปิดการแข่งขันของเรา
ครับผม
ให้สักทีนะฮะแบบเอาแบบยิ่งใหญ่
อ่ะ
ในเสียงของลูฟี่
พี่แอบข้างหลัง
อ่ะได้เลยมาเลย
อ่าแล้วเป็น อ่ะเป็นลูฟี่พูดนะจ๊ะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอาทุกคนพร้อมกันไหมถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปคว้าแชมป์วันพีชการ์ดเกมกันเลย
อันนี้คือบริเวณชั้น G นะครับผมเป็นลานกิจกรรมนะฮะ เช่นกันนะฮะของ OnePieceCardGame นะครับผมแจกของยับยับ นะครับ
โอเค
เป็น leader leader note งานนี้สนับสนุนโดยโออิชินะครับผมบริษัทเอ็กนะครับบริษัทคิดแอนด์คิดนะครับผมนะขอบคุณมากมากเลยนะครับ ไม่แล้วก็สถานที่สามย่าว
สามย่าน สามย่านสามย่าวเฉยเลย
อย่าเล่นสิอย่าเล่นสิโอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ขำนะครับไม่มีพวกท่านงานนี้คงไม่เกิดขึ้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม และสุดท้ายนี้ ฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับขอบคุณครับ